ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเปิด Radar XP กันนะครับ ซึ่งผมได้มาจากกิจกรรมละ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิว กิจกรรมให้นิดนึงนะสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นหรือว่าไม่รู้ว่าเล่นยังไงอะไรบ้างครับคร่าวๆมาเดี๋ยวมาเปิดก่อนแล้วกันนะครับ แต้ม อันนี้กิจกรรมนี้เปิดแต้มสะสมค่อนข้างง่ายนะ นี่วันที่2วันที่3ผมเก็บได้3ล้านละนะครับ แล้วก็ร้านค้า ตรงนี้ร้านที่3เนี่ยปลดตรง2ล้าน3นะ ก็นิดเดียว อันนี้ไม่ได้เติมไม่ได้อะไรเลยนะ มันได้เยอะ มันได้เยอะอยู่แล้วนะครับ มาเปิดกันดีกว่า ก็ไม่ได้คาดหวังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า ถ้าได้เนี่ย ขอตัวใหม่ที่เป็น คินาระ SP แล้วกันนะ อยากได้คินาระ SP หรือไม่ก็เป็นฮิมิโกะก็ได้นะ ครับ ไป 2ตัวนี้ถ้าได้ตัวใดตัวหนึ่งนี้ ว้าวเลย โอ้โห ว่าละ คาดหวังไม่ได้จริงๆ <laughs> เกลือจริงๆนะ มา อันนี้คือเป็นของที่ผมซื้อไปนะครับ ตั้งแต่หน้าแรกเลยเนี่ย หลักๆผมจะซื้อแค่นี้นะครับ เป็นหยกแดง บัตร skin แล้วก็ คัมภีร์อีกพีนะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปจะมาซื้อซูชิเผื่อไว้ เพราะซูชิผมจะหมดละ นะครับ ที่เหลือ ก็แล้วแต่ศรัทธาเลยว่าอยากได้อะไรนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่ของที่ซื้อนะครับ เผื่อว่าใครถามพี่อันนี้ร้านซื้ออะไรดีนะครับ อันนี้ซื้อตามความเหมาะสมนะ ที่เราขาดจริงๆ หลักๆผู้เล่นใหม่นะอาจจะต้องสะสมพวกหยกพวกยันก่อน ดารุมะดำอย่างเงี้ยหนังสือ skill เนี่ย4อย่างเนี้ย นะครับ ควรจะโฟกัส4อย่างนี้ก่อนนะฮะ ตัวนั้นร้านสุดท้ายก็เป็นอันนี้ skin ผมสะสมพวกกรอบอยู่แล้วนะ ก็เลยซื้อไว้ครับ หมีม้าดำอะไรอย่างงี้ นะครับ อันนี้คือของที่ผู้เล่นใหม่น่าซื้อ นะฮะ แต้มเหลือเดี๋ยวค่อยว่ากัน กิจกรรมนี้เล่นยังไงนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ไปที่อันแรก Underworld นะ คือ Underworld เนี่ยมันจะให้เล่นแบบเหมือนเนื้อเรื่องไปในช่วงแรกเล่นเหมือนเนื้อเรื่องนะ แล้วก็พอเล่นมาสักพักเนี่ยพอจิ้มที่ quest เนี่ยมันจะให้มาตีตัวนี้ นะครับ เราสามารถสลับได้ว่าจะตีเป็นในโหมดไหนนะครับ อันนี้จะเป็นโหมดใช้บัตรนะครับ ซึ่งบัตรพวกนี้เราจะได้มาทุกวันวันละ50ใบ นะฮะ แล้วก็พอฟาร์มบัตรหลักหมดแล้วก็มาฟาร์มแบบซูชิ นะครับ ฟาร์มแบบซูชิเพื่อเอาของเอาอะไรก็แล้วแต่ อ่ะ เสร็จแล้วเราได้แต้มมาเราก็ไป ซื้อของ นะครับ กิจกรรมมันง่ายๆแค่นี้เลยไม่มีอะไรละ <laughs> ง่ายไหมง่ายมากนะครับ สั้นๆง่ายๆคือเล่นแค่นี้ก็คือแบบว่าครอบคลุมกิจกรรมหลักๆแล้วครับ ที่เหลือจะตีวงตีบอสจะอะไรก็ว่าไปครับ เดี๋ยวมาดูกิจกรรมที่เพิ่มขึ้นมา อื่นๆนิดนึงว่ามีอะไรนะครับ ก็ รู้สึกว่า เป็นกิจกรรมนี้แล้วกันเนาะ คือกิจกรรมนี้เป็นเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆเกมเศรษฐีเนาะ ซึ่งไอ้ลูกเต๋าเนี้ยนะครับ เราได้จากการที่ว่า Demon Encounter คือเป็นพวก น่าจะเป็นอันเนี้ย Demon Encounter นี่ ตีบอสนะครับ น่าจะเป็นตีบอสรายวันนะ อันนี้ก็เปิดตอน6โมงเย็นนะครับ6โมงเย็นก็มาตีได้นะ ก็เราจะได้วันละหนึ่งอันนะครับ แต่ว่ากิจกรรมถ้าเกิดว่าอยากได้ของดีๆเนี่ยมันพวกอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะต้องเติม เพราะว่าเราเปิดธรรมดามันไม่น่าจะพออยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็คิดว่าเปิดแบบยิบๆย่อยๆเอาของรางวัลนู่นนี่นั่นไปกันแล้วกันเนาะ แล้วก็ไปซื้อแลกของนะครับ ร้านค้านี่แลกของตามนี้ อย่างมากๆก็น่าจะได้พวกแบบซูชิอะไรอย่างเงี้ยแหละมั้ง ไม่น่าจะได้แบบเยอะ 150อย่างเงี้ย เต็มที่สายฟรีเนาะ ถ้าไม่เติมก็ได้แค่นั้นแหละครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมี skin มาใหม่ ใครไหวก็จัดเลยครับ สวยนะ skin ธีมนี้ดีนะ แต่ว่าผมไม่มีตังค์ <laughs> เหมือนเดิมทรงเดิมนะ น่าจะไม่ได้เติม อันนี้เก่าปะ อันนี้เหมือนอันเก่าเลยอะ ใช่ไหม บัตรนี้ต้องเติมไหม จิ๊บ ขอเช็คก่อน เติมจริงด้วย ถ้าเกิดเติมแบบนี้นี่ บอกเลยว่า สายฟรีไม่น่าจะได้นะฮะ บัตร Demon Encounter อ๋อ ได้1ใบจากการตีบอสรายวันด้วย หรือเปล่า นี่นะครับ แล้วก็เหมือนจะมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับ login ด้วยนะ นี่นะครับ login ทุกวันแล้วก็มารับ ตอนที่เป็นรับ login quest อะไรนะ login ของรายวันอะ มันก็จะมีขึ้นให้มุมขวานะครับ มันจะมีแจ้งให้ด้วย อยู่ตรงไหนว่า ตรงนี้นี่ไง ตรงนี้นะครับ มุมขวา เราก็สามารถไปรับได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปหาให้วุ่นวายนะฮะ หลักๆก็ประมาณนี้เลยมั้ง กิจกรรมมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ปลดรูปภาพ ก็เปิดยันแล้วก็มาปลด นี่ ฟาร์มได้ ไปฟาร์มมิตามะ ฟาร์มด่านปกติ ฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย ครับ ได้หมดเลย แล้วก็เปิดยันนะครับ แล้วก็มาลงเลย ถ้าไม่ใช่สายเติมจริงๆก็ หรือของหนักจริงๆอ่ะ ก็สู้เขาไม่ได้หรอกนะครับ top 20อ่ะ เอา top 500ก็พอละ ถ้าไหวนะ top 500ยังยากเลย คุณเป็น top 500นี้มันต้องเปิดประมาณแล้ว300อะ200-300เนี่ยนะ ต่ำๆก็น่าจะ300มั้งถึงจะได้ top 500อะ ไม่งั้นโดนแซงนะต้องฟาร์มแข่งอีกอะไรอย่างงี้ นะฮะประมาณนี้แล้วกันสำหรับกิจกรรมแบบ เรียบง่ายสั้นๆนะฮะ แล้วก็ใครที่ยังเกลืออยู่ก็ขอให้ได้นะอุโดโคโรตัวใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย